สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาเรียนศิลปะเรื่องพื้นผิว และสร้างงานศิลปะจากวัสดุธรรมชาติและวัสดุเหลือใช้กันนะครับ น้องๆรู้ไหมเอ่ยว่าพื้นผิวมีกี่ประเภท เฉลย พื้นผิวมีสามประเภท จะมีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลย ประเภทที่หนึ่ง พื้นผิวในธรรมชาติ ได้แก่พื้นผิวของทรายที่ให้ความรู้สึกร่วนขรุขระ พื้นผิวของทุเรียนให้ความรู้สึกเป็นหนาม แหลม และคม หรือพื้นผิวของขนแมวที่ให้ความรู้สึกนุ่ม ฟู ประเภทที่สอง พื้นผิวที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่พื้นผิวของตุ๊กตาหมีที่ให้ความรู้สึกนุ่มฟู พื้นผิวของตัวต่อที่ให้ความรู้สึกเป็นปุ่มนูนออกมา หรือพื้นผิวของพลาสติกกันกระแทกที่ให้ความรู้สึกเป็นปุ่มเช่นกัน น้องๆเห็นแล้วอยากบีบกันใช่ไหมเอ่ย ประเภทที่สาม พื้นผิวในงานทัศนศิลป์ ได้แก่รูปราตรีประดับดาวหรือ Starry Night ของวินเซนต์แวนโกะที่มีลักษณะพื้นผิวที่เป็นเนื้อสีนูนออกมา พื้นผิวของประตูวัดที่มีลักษณะเป็นงานประติมากรรมนูนสูงและมีมิติ หรือพื้นผิวของเทียนพรรษาที่มีลักษณะมันวาวและเป็นลายไทยนูนออกมา และวันนี้เราจะมาสร้างสรรค์งานศิลปะโดยใช้พื้นผิวจากวัสดุธรรมชาติและวัสดุเหลือใช้ในโจทย์สัตว์โลกใต้ท้องทะเล วัสดุธรรมชาติที่เราใช้ในวันนี้ได้แก่ดอกไม้ ก้านกล้วย และใบไม้ขนาดต่างๆ ในส่วนของวัสดุเหลือใช้ได้แก่พลาสติกกันกระแทก กระดาษลัง ช้อนหรือช้อนส้อมพลาสติก ฟองน้ำ หรือวัสดุเหลือใช้ภายในบ้าน เช่น กระดุม กระปุก ไม้จิ้มฟัน หลอด หรือแปรง อุปกรณ์ที่ใช้ได้แก่ กระดาษร้อยปอนด์ สีโปสเตอร์ จานสี พู่กัน กรรไกร และแก้วน้ำ อันดับแรกเตรียมน้ำสำหรับล้างพู่กัน และเตรียมสีที่จะใช้ลงในจานสี หากต้องการเปลี่ยนสีให้ล้างด้วยน้ำและเช็ดด้วยผ้าให้สะอาดทุกครั้งเพื่อไม่ให้สีปนกัน เมื่อเตรียมสีพร้อมแล้ว ใช้สีที่ต้องการระบายลงบนใบไม้ที่เตรียมไว้ให้ทั่ว จากนั้นทำการวางลงบนกระดาษในตำแหน่งที่ต้องการ และกดค้างไว้ประมาณ สาม วินาที แล้วดึงออก ก็จะได้เป็นลำตัวของปลา ล้างพู่กันด้วยน้ำและเช็ดด้วยผ้าให้สะอาดทุกครั้ง และปลาตัวต่อไปเราจะเปลี่ยนใบไม้และระบายด้วยสีส้ม วางลงบนกระดาษในตำแหน่งที่ต้องการ และกดค้างไว้ประมาณ สาม วินาทีแล้วดึงออก ล้างพู่กันด้วยน้ำและเช็ดด้วยผ้าให้สะอาดทุกครั้ง แล้วเราจะทำแบบนี้จนได้ปลาจำนวน ห้า ตัว น้องๆ สามารถเปลี่ยนสีและเปลี่ยนใบไม้รูปร่างต่างๆ ตามความต้องการได้ ต่อไปเราจะใช้ก้านกล้วยทำเป็นหางปลา โดยระบายสีที่ต้องการลงไปและกดลงไปบริเวณส่วนหางของปลา ค้างไว้ สาม วินาทีแล้วดึงออก ในส่วนของครีบเราจะใช้กลีบดอกไม้ที่มีขนาดเล็กกว่าลำตัว ระบายสีที่ต้องการแล้วกดลงบริเวณส่วนครีบของปลา น้องๆ อย่าลืมเติมหางปลาและครีบปลาให้ครบทุกตัวนะ สามารถออกแบบตามจินตนาการได้เลย ในส่วนของตาปลา เราจะใช้สำลีก้านจุ่มสีเข้มๆ จุดเป็นตาของปลา จากนั้นปลาของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตกแต่งเพิ่มเติมโดยนำใบไม้ตัดออกเป็นสองส่วนเพื่อนำมาทำครีบปลา ระบายสีลงไปให้ทั่วและกดลงบริเวณครีบของปลา ต่อไปเราจะมาทำปลาจากวัสดุเหลือใช้กันบ้าง ระบายสีลงด้านหลังช้อนพลาสติก กดลงในกระดาษ หากต้องการเปลี่ยนสีต้องเช็ดช้อนให้สะอาดก่อนนะ ใช้สำลีก้านจุ่มสีที่ต้องการจุดเป็นหางปลา และใช้สีเข้มจุดเป็นตาปลา ต่อไปเราจะทำพื้นใต้น้ำโดยใช้กระดาษลัง ลอกด้านใดด้านหนึ่งของกระดาษลังออกเพื่อให้เห็นพื้นผิวด้านใน ใช้กรรไกรตัดตามขนาดที่ต้องการ ระบายสีลงบนกระดาษลังในด้านที่ลอกออก และกดลงในตำแหน่งที่ต้องการให้เป็นพื้นใต้น้ำ ใช้พลาสติกกันกระแทกทำเป็นปะการัง ระบายสีลงไป สามารถผสมสีได้มากกว่าหนึ่งสีเพื่อความสวยงาม จากนั้นกดลงในกระดาษตามตำแหน่งที่ต้องการ หากต้องการเปลี่ยนสีควรเช็ดให้สะอาดก่อนนะ ตกแต่งเพิ่มเติมโดยใช้วัสดุเหลือใช้ที่มีลักษณะเป็นวงกลม ระบายสีและกดลงบนกระดาษเพื่อทำเป็นฟองอากาศใต้น้ำ และใช้ก้านสำลีจุดเป็นฟองอากาศขนาดเล็ก ใช้สีฟ้าระบายลงบนขอบของฟองน้ำและกดลงบริเวณขอบภาพเพื่อทำให้ผลงานมีความเป็นท้องทะเลที่สมบูรณ์มากขึ้น เสร็จแล้วครับสำหรับสัตว์โลกใต้ท้องทะเลของเราในวันนี้ เป็นไงบ้างสวยไหมเอ่ย เห็นไหมครับว่าวัสดุรอบตัวของเราสามารถนำมาสร้างสรรค์ให้เกิดความสวยงามและเกิดประโยชน์ได้มากมาย น้องๆ สามารถแบ่งปันผลงานของตนเอง โดยโพสต์ลงในโซเชียลและติดแฮชแท็ก artxnature กันได้นะครับ และมาร่วมสนุกกันนะครับ